ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงขอไพ่อ่านใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ ว่าคุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ เดมพอลเลอร์ พลังงานของคนราศีเมษ อัศวินถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ แล้วก็ราศีเมษนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีเหตุผล มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความนิ่ง มีความอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนที่คอยรับฟัง คอยอยู่เคียงข้าง คนที่คุณรักเสมอ เป็นคนที่แน่วแน่ตั้งใจ ทำอะไรทำจริงนะคะ เป็นคนที่มีความจริงใจ ตอนนี้อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างไม่ค่อยเป็นดั่งใจคุณเท่าไหร่นะคะ รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเนาะ หรือว่าอาจจะอยากมาแก้ไขความรู้สึกที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้ เขาจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณตอนนี้หน่อยนะคะ คนที่คุณกำลังนึกถึง กำลังคิดถึง เขาจะเป็นใคร สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าไม้ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำ หนึ่งไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาในฝั่งของเขา เฝ้าคอยรอคอยอนาคตนะคะ เป็นคนที่มีความเจ้าชู้กรุ้มกริ่ม มีตัวเลือก มีทางเลือกเข้ามาก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้ใจตัวเองนะคะ ชีวิตผ่านบททดสอบอะไรมาหลายๆอย่างนะ ผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาก็เยอะนะคะ แต่ก็มีกำลังใจที่ดีพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ ต่อไปเรามาดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขากันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในตอนนี้เป็นยังไง The Empress ยังคน ยังคงเป็นคนที่ใช่ในใจของกันและกัน คนสำคัญเพียงคนเดียว เจ้าของหัวใจ คนที่รู้ใจคุณที่สุดนะคะ สถานการณ์ยังเป็นเหมือนเดิม ความรักที่มีให้ยังคงเดิม อยากมาเซอร์ไพรส์ มีความลับบางสิ่งบางอย่างที่เก็บซ่อนไว้ไม่ได้บอก แล้วความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกที่มีอยู่ในตอนนี้เป็นยังไง รอคอยนะคะ รอคอยสถานการณ์ รอคอยวันเวลา รอคอยข่าวดี เจอ Hierophant เป็นคนใจเย็น บางครั้งอาจจะใจเย็นมากนะคะ ปล่อยให้คุณรอคอยแล้วเขาก็รอคอยคุณได้นะคะ ยังคงมีความรักความผูกพันความหวังดีให้กับคุณ คุณยังเป็นคนที่เขารัก พลังงานของเขาเหมือนเป็นคนที่ใจเย็นมากๆนะคะ คบกับเขาต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อน ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆเรียนรู้กัน คบกันเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ไว้ใจเขาถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามา เขาก็ไม่สนใจใครหันหลังให้ตลอด เขารู้ใจตัวเองนะคะ เขารอคอยวันนั้น วันที่พร้อม ยังไงคุณก็เป็นคนที่ใช่ คุณก็เป็นเจ้าของของเขา เขาไม่ได้ไปไหนนะคะ รอคอยที่จะได้มาพบเจอกัน รอคอยวันที่เขาพร้อมอีกหน่อย ยังไงความรักความผูกพันก็เป็นของคุณเพียงคนเดียวนะคะ พลังงานของเขาน่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าเขาพร้อม วันหนึ่งที่เขาพร้อม คนคนนี้สามารถพร้อมแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณเลยนะคะ พลังงานความรักของ The Hierophant เป็นคนที่เรียบง่าย ค่อยเป็นค่อยไป เป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่หากวันหนึ่งที่จะเอาจริงเอาจังก็ทำตามประเพณีแต่งปุ๊บปั๊บจดทะเบียนได้เลยเหมือนกันนะคะ The Hierophant เนาะ นี่ก็คือความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ คบกับเขาต้องใจเย็นๆ อย่าใจร้อน คุณเป็นเพียงคนเดียวในใจเขาอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะเรื่อยๆเอื่อยๆขนาดไหน เขาก็ยังคงมีความรัก แล้วก็คุณก็เป็นเพียงคนเดียวที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขานะคะ วันหนึ่งที่เขาพร้อม คุณก็เป็นเพียงคนเดียวที่เขาจะแต่งงานด้วยนั่นเองนะคะ